เราปิดทางค่ะ อ๋อเราเปิดทาง
วางตรงไหนอ่ะ
บ๊ายบายพี่โก้ ครับ
ถอยหลัง
ที่ของเรา
เขาต้องถอยหลังลง
ต้องถอยหลัง
อะไรนะ ใช่ กินไปนิดเดียวเอง เมื่อกี้ให้ทายได้กินกี่ชาม
ในรายการสอง
ข้างนอกมีปะ มี อร่อยอ่ะ อร่อยจริง โอ้ใครแคปไปขนาดนั้นน่ะใจร้ายกับเมจัง พี่หนุ่ยสวัสดีค่ะ พี่สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาจากไหนกันเหรอ แต่มาจากไหนเหรอ เรียกมาจากไหน จ้ะ
มามากเลยแต่ว่า
โอ้ยต้องรอให้ก๋วยเตี๋ยวย่อย เห็นไหมเงาบังไหม บังเหรอ
บังนิดหน่อย
เห็นไหม เห็นไหม เห็น เห็น เห็นเหรอ
ไม่เห็น
ไม่เห็นเหรอ พี่ออย
ไม่เห็น
มืดใช่ไหม เห็นยัง ถ้าไม่เห็นไม่รู้จะว่าไง ค่ะ
ดีครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะพี่โมสวัสดีค่ะพี่แมวสวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปกินที่ร้านค่ะ
แวะมานะคะ
ค่ะ ซ้อมมีซ้อมพี่ขวัญสวัสดีค่ะ
ของขวัญไม่ได้
เออเดี๋ยวเอามาให้อาทิตย์หน้า เพราะทีนี้ไม่ได้จัดแล้วพี่ขวัญก็ไลน์ไปคืนได้นะ
ได้
โอ้ยยิ้มอ่ะ
ไม่แปลกใจ ใครถามวะเมื่อกี้ใครถามเรื่องชุดนักศึกษานะ
ยัง
อ๋อใหม่ถามว่าเอาแล้วลงมาเนี่ยจะใส่ชุดนักศึกษาได้หรือเปล่า
เออตอนแรกก็แบบกลัวใส่ไม่ได้เหมือนกัน แต่ใส่ได้อยู่
ใครถ่ายคลิปให้พี่จริงเหรอ
อ้าว
อุ้ยน่ารัก
เมื่อก่อนเราต้องหยุด ถ้าดึงเสื้อได้เสื้อก็ยืดอยู่เลย
ไม่ดึง โบ ไม่ยิ้มเลยวันเนี้ย ดูดิ พี่ยุ้ยโดนบังยังเห็นรอยยิ้มพี่ยุ้ยเลย เนาะ
แม่ด้วยเหรอ
เบล คุณแม่ พรุ่งนี้เรียนสายหน่อย10 โมง
10 โมง
10:30เป็นเนอร์
อันนั้นไม่
อะไรเหรอ
ทำไมมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ ล้ออ่ะ
อ๋อ อ๋อ เออ
ไปโดนอะไรส่วนไหนเหรอ
ไม่ทำไมแบน
อ๋อทางรังสิตตรง
แบนด้วยนะ
ทางด่วน5 บาทมัน
เหมือน
เขาทำถนน
อ๋อ
เป็นเหมือนแบบเทาๆอะค่ะ
ฮัลโหล
เป็นแบบเทาๆ
เออค่ะ
ใช่ไหมอะไม่โดนรถชนใช่ไหมอะ
ไม่รู้ไหนกล้องไหน
ไม่โดนหรอก อืมเขาทำถนนแหละ โอ้ยเท่ว่ะ เฮ้ยดูมีสไตล์อ่ะ
ตายไม่ต้องล้าง
ต้องล้างดีกว่า
ไปหรือเปล่า
ใช่ไหมพรุ่งนี้ เที่ยงใช่ไหม
ถามด้วยเหรอ
เอ้ย10 โมง
10 โมง ดูให้แน่สรุป
สิ
ถ้าเรียน10:30ก็ไปถึงสัก
10:25
พรุ่งนี้วันพฤหัส
เดี๋ยวหาห้องไม่เจอ
พูดเรื่องภาษาไทย
ทำไมเรียนแต่วิชาอย่างเงี้ย
ภาษาไทยเพื่อการศึกษามันเป็นวิชาพื้นฐานที่เน็ตยังไม่ได้เรียน
อ๋อ
จะผ่านปีหนึ่งมาได้ไง
มันง่ายเพื่อนเลยไม่ลงให้ เพื่อนลงอันที่แบบยากๆให้ก่อน
ใช่ ฉันยังมาเก็บภาษาอังกฤษตอนหลัง
อ๋อจะได้เหมือนแบบเรียนด้วยกันอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่แล้วมันก็ทิ้งเน็ตเรียนคนเดียว
แล้วเผื่อแบบ
เอา
การสื่อสารระหว่างวัฒนธรรมในภูมิภาคอาเซียน
โอ้ ก็ถนัดเลยดิ
จะห่วงทำไม เดี๋ยวนะ
ดังเปิงเลยครับผม โอ้ทั้งเลขทั้งภาไม่เป็นไรภาษาไทยเน็ตโอเค
เป๊ะ
เน็ตชอบภาษาไทย ไม่เก่งภาษาไทย ภาษาไทยไม่ได้เกรดสี่ตั้งบ่อย ถึงเน็ตจะพูดไม่รู้เรื่องเลย
ต้องบ่อยด้วยนะ
ก็บ่อยเพราะว่า เรียนมาตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 อ่ะภาษาไทยอ่ะ ได้เกรดสี่ตลอดเลย
ขนมจริง
จริงไม่ได้โม้
เอ
แต่วิชาอื่นอ่ะไม่รู้ แต่ภาษาไทยอ่ะได้เกรดดี ทำไมเนาะ ปวดแขนเปล่า
ไม่
ดีแล้วแหละ ปวดก็ถือต่อไป
ฮะ
ถ้าปวดก็ถือต่อไปไม่เป็นไร
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ พี่ไม่ได้ช่วยอะไรใช่ไหม
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเนาะ เขาทำโอทีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่
อันนี้คือโอที การถือกล้องอันนี้คือทำโอทีอยู่
ใช่
อ๋อ
ทำแทนพี่นุ้ยไงพี่นุ้ยมา
อ๋อเข้าใจแล้ว นี่กล้องใครกล้องใครกล้องพี่นุ้ย
กล้อง
กล้องพาย
แล้วเดี๋ยวก็ให้พายอัพนะ
ไม่เอา
บ้าเหรอ
ช่องไหนช่องไหน channel ไหน
เออเดี๋ยวให้ลง channel พี่นุ้ยเลย
อัพผิด channel
ช่อง channel ที่เป็นแบบ18บวกอะ
มีด้วยเหรอ มีแค่18บวกด้วยเหรอ
เฮ้ยพี่นุ้ยมีหลาย channel
จริงเหรอ โอ้มีลับๆด้วยเหรอ
เออ
ไม่รู้เยอะ
เอาไว้กดไลค์หนังโป๊อะไรอย่างเงี้ย
น่ากลัว
นี่กินไป10 ชามเลยเหรอ
บ้า
ร้านอยู่ที่ไหน
ร้านอยู่ตรงข้ามสยามเลยอยู่ทางอังรีดูนังเมื่อวานนี้ก็ผ่าน ติดแถวทัคคาบี้กับโคคา
อ๋ออยู่แถว
อ๋อ
อยู่ตรงนั้นเหรอ
ใช่ ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวไก่
แถวโคคา
อะไรข้าวกรุงอะไร
เออเออเออ
อร่อยอ่ะ อร่อยจริงๆไม่ได้พูดเล่น มันได้เท่านี้ด้วยแหละ
อะไรอร่อยอ่ะต้มยำ
เข้าไปก็เตี๋ยวต้มยำอยู่แล้ว
อ๋อแต่เป็นชามเล็กๆ
ใช่ค่ะเล็กก็เป็นไก่ไก่ฝอย
อ๋อ
ไก่ฝอยมีไข่เฮ้ยไข่เขาอร่อยมาก ไข่ต้มเขาอ่ะเขาชื่อว่าไข่ละมุน มันละมุนจริงๆนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมมันละมุนจริง แล้วก็ไข่ลูกเจี๊ยบเขาจะคัดเฉพาะไข่แดงมา
นี่เหมาะกับรายการแบบ
เนาะแล้วที่สำคัญร้านนี้เขาไม่ใส่ผงชู เพราะครอบครัวเขาไม่กินผงชู
ไหนไหน
ได้ทั้งกล้องเลย
ขาเข้ากับขาออกมาดูซิต่างกันหรือเปล่า
อย่าเลย
ดีนะพรุ่งนี้เน้นไม่มีงาน
พรุ่งนี้ไปมหาลัยนี่ก็ไม่กิน
จริงเปล่า
จริง
เดี๋ยวก็มาแล้ว
กินเถอะเดี๋ยวหิว
IG Story
กินเถอะเดี๋ยวหิว
ไม่อัพก็ได้
เบคเอาวิ โอ้
นั่นไง นั่นไง
ไม่จริงๆอ่ะที่อัพไปอะไม่กินหรอกอะไรที่ไม่อัพอะกิน ถ้าอัพอะรู้ว่าจะโดนด่าก็ไม่กิน รู้ว่าต้องโดนนินทาแน่ๆก็ไม่กินก็อัพไปเฉยอัพล่อ
แต่รูปอะอยู่ที่ปากแล้วนะต่อแบบ
ตอนไหน
ชิมชิม
ใน IG อะ
ชิมเฉย
อันไหน
ที่ลงอะเบคอวิทอะ ที่ถ่ายกับเพื่อนอะ
อ๋อแอป ทำไม่ล่ะอ้าแล้วก็วางแค่นั้นแหละ
เชื่อมาก
นิดเดียวนะโอ้ยมัน
ๆไม่ได้ซื้อสามแถมหนึ่งเหรอ
เท่านี้เอง
สามแถมหนึ่ง
สามแถมหนึ่งอ่ะเออ
สามแถมหนึ่ง
ถ้าพี่ปกติพี่ไปกินพี่ก็ซื้ออันเดียว
เนี่ยก็ซื้ออันเดียวแต่เพื่อนไปสามคนพอดีก็ซื้อคนละเมนูก็ได้แถมหนึ่งไง
สามคนกินอันเดียวก็ได้เพราะว่าไปกินของฟรีเยอะแล้ว
มันไม่ชอบเหมือนกันอ่ะมันก็แบบคนนึงจะกินชีสบางคนก็จะเนี่ยก็อยากกินเครปอันนี้ก็เลยแบบอย่างนี้ไหมคะเราซื้อสามแถมหนึ่งอ่ะ
อ๋อ อะไร
เขาขายมาเนี่ยก็เออ
ดีจ้ะ จัดไปจ้ะ
อุดหนุนกันไปไม่เป็นไรเนาะ พรุ่งนี้ก็ เดินพรุ่งนี้ไม่นั่งรถกอล์ฟ
เออ
วันนี้เนี่ยกะจะไม่นั่งรถกอล์ฟแล้ว
เดี๋ยวดำเดี๋ยวดำ
เพื่อนอ่ะ
เดี๋ยวดำเดี๋ยวดำ
ปวดขา
เดี๋ยวดำเนนั่งรถกอล์ฟเถอะเดี๋ยวดำ
รอเพื่อน
ไม่เป็นไรอยาก burn ขอผ่านแคลอรี่ ปะ
ป้าไปละ
ไปย่อยซะหน่อย
พี่รอทวิตอยู่นะตรงนี้ได้ไหม เนทกลับแล้วจ้า โต๊ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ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 บ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
เจอกัน สู้ขอบคุณค่ะ เนทกำลังจะกลับแล้วจ้า
ทำงานใช่ไหม
อะไรนะ มาสิ ไปดึงอะนะ